สวัสดีครับนักลงทุนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปสถานการณ์ setindex และการวางกลยุทธ์ของหุ้นกลุ่มที่มี volume เข้าผิดปกติครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับกับผมอาจารย์จิมจินนะสินส่งเจ้าของ Fanpage เล่นพื้นฐานอ่านเทคนิคและเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ efin school ครับสถานการณ์นะครับของ setindex ในวันอังคารที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าเซตนั้นก็มีสัญญาณ Technical Rebound อีกแล้วนะครับนะก็เลยทำให้เซตนั้นไม่มีความรูปแบบของความเป็นเทรนด์สักทีหนึ่งนะครับนะก็การที่มันลงมาแรงๆแล้วเด้งกลับขึ้นมานะครับนะก็ทำให้ตลาดยังคงเป็น sideway นะครับในกรอบเนี่ยร่วมๆประมาณน่าจะสองเดือนได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะสอนเทคนิคนะครับนะเครื่องไม้เครื่องมือตัวหนึ่งแล้วกันนะครับชื่อว่า Raff Regression ในการประเมินหา Channel ถ้าเกิดเห็นว่าราคามัน sideway ในกรอบไม่ไปไหนสักทีหนึ่งเราสามารถตี Channel ให้มันได้ไหมว่าตรงไหนเป็นยังไงเดี๋ยวนี้จะสอนเครื่องมือนี้ให้ด้วยในตอนที่ดูกราฟแล้วกันนะครับนะแต่ก็โอเคครับตลาดมันเป็น sideway มันก็ขึ้นวันลงวันสลับกันไปงี้จนกว่าที่มันจะเลือกข้างสักทีหนึ่งนะครับนะก็ตอนนี้เราก็มือว่างเอาไว้อยู่ก็ยังไม่คิดที่จะเข้าไปนะตอนนี้นะครับเพราะว่าผมเห็นสัญญาณบางอย่างหลายๆอย่างแล้วดูดูแววแล้วว่ารอบนี้โอกาสลงน่าจะมีมากกว่าการเด้งรอบนี้ส่วนตัวยังประเมินว่าน่าจะไปไหนได้ไม่ไกลนะครับนะคราวนี้ทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดู เข้าตัวที่เป็นแจกรางวัลแล้วกันนะครับแล้วส่วนกราฟเดี๋ยวเข้าต่อจากนั้นเนาะ part ที่เป็นในการแจกหนังสือนะครับนะก็สุดท้ายคนที่ได้หนังสือนะครับสี่เล่มรวดเลยนะครับนะหกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้าทั้งสี่เล่มนะครับก็ได้แก่นะครับคุณสลันนะครับจากบางคอแหลมนะครับกรุงเทพเรานี่เองนะครับนะแล้วก็ด้วยความที่แกเป็นคุณพ่อลูกอ่อนนะครับแกบอกว่าไม่ไม่มีเวลาไปดูหนังนะครับงั้นแกก็บอกว่าตั๋วหนังสองใบนั้นครับก็ยกให้กับคนที่จะได้รางวัลในวันนี้แล้วกันงั้นในวันนี้ครับผมจะแจกหนังสือเล่มใหม่นะครับนะเป็นชื่อหนังสือว่า Trading in the Zone เป็นหนังสือที่ดีที่สุดอีกเล่มหนึ่งที่ผมเคยอ่านมานะครับเดี๋ยวจะมาเล่าตอนหลังแล้วกันว่ามันดียังไงแล้วก็แล้วคุณจะได้รับตั๋วหนังด้วยนะครับสองที่นั่งถ้าเกิดคุณได้ คุณร่วมสนุกแล้วคุณทำถูกต้องกติกานะก็เดี๋ยวไปว่ากันว่าหนังสือ Trading in the Zone น่ะมันมีอะไรบ้างข้างในแล้วก็ทำไมถึงอยากแนะนำให้ทุกคนอ่านเล่มนี้กันด้วยนะครับนะก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสลันนะครับนะจาก บางคอแหลมกทมนะครับได้ไปสี่เล่มนะครับแกก็เลือกเองสองเล่มนะครับแล้วให้ผมเลือกให้อีกสองเล่มนะครับนะก็โอเคเดี๋ยวจะจัดส่งให้นะครับนะพร้อมกับตั้งแต่เล่มห้าสิบแปดนี้มาเลยนะครับก็ถือว่าได้ครบแล้วผมได้ได้แจกสักทีหนึ่งนะครับนะโอเคครับผม อ่ะไปดูตัวที่เป็นสิ่งที่เราพูดไปตอนเช้าในวันนี้กันบ้างนะครับสำหรับเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับผมโพสต์ไปตอน เก้าโมงยี่สิบเก้า นาทีนะครับโพสต์ไว้ที่ Fanpage ของเล่นพื้นฐานอ่านเทคนิคครับโพสต์ไว้ที่ Fanpage ของ efin school ครับแล้วก็โพสต์ไว้ที่ Official Line at systemtrade เพียงแค่สามที่นี้เท่านั้นนะครับการโพสต์ตอน เก้าโมงยี่สิบเก้า นาทีได้ไปผมจะไม่ทราบว่าตลาดจะเล่นฝั่งเขียวหรือว่าฝั่งแดงนะครับก็วันนี้บอกว่าปิดปกติที่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ครับปิดดีที่ หนึ่งหกสามหก และปิดแย่ที่ หนึ่งห้าเก้าแปด วันนี้เป็นการมองลงตามทิศทางของแท่งเทียนวันก่อนหน้านะครับทิศทางลงวันนี้ก็ผิดนะครับนะแล้วเราก็ ไม่ได้อะไรเลยด้วยนะครับนะในรับต้านก็อยู่ที่ หนึ่งหกสามสี่ เราให้ไว้ที่ หนึ่งหกสามหก ก็ไม่ได้ใกล้เคียงนะครับห่างกันสองจุดก็ถือว่าไม่แม่นนะครับวันนี้ก็เลยไม่ได้อะไรเลยทั้งสิ้นเลยนะครับทั้งในเรื่องทิศทางแล้วก็ในเรื่องของตัวราคาด้วยนะครับแต่ว่าเราก็ exit กันมานานพอสมควรครับตั้งแต่หกมีนาคมแล้วเราก็มือว่างนะครับรอบนี้ก็ไปรอเข้ารอบหน้าใหม่แล้วกันนะครับตอนนี้สัญญาณก็มันยังเป็น sideway นะครับนะก็ยังไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับนะก็ยังมีมุมมองว่าสถานการณ์ต่างประเทศน่าจะมีมุมมองว่าน่าจะเป็นแย่นะครับนะน่าจะเป็นแย่นะครับนะงั้นก็คิดว่าบ้านเราก็อาจจะไม่รอดด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็การเมืองบ้านเราก็ยังไม่นิ่งด้วยนะครับนะงั้นตอนนี้ผมมองดูว่าสถานการณ์น่าจะเป็นร้ายมากกว่าดีนะครับนะงั้น ใครที่ชอบคอลัมน์นี้นะครับใครที่ชอบความแม่นยำคอลัมน์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับนะขอบคุณมากๆครับนะที่ติดตามคอลัมน์นี้กันมาอย่างยาวนานเนาะ ไปดูตัวที่เป็นกราฟกันบ้างครับทุกคนนะในมุมของกราฟเทคนิคครับฝั่งขวามือเป็นตัว future ฝั่งซ้ายมือเป็นตัว setindex นะครับหุ้นทุกตัวในตลาดแทนใน setindex หนึ่งตัวเนาะ future เองก็ตอนนี้ก็ออกอาการแปลกๆแล้วครับต่างชาติเรานี่ก็น่าจะเป็นไบโพล่าพอสมควรนะครับเดี๋ยว long เดี๋ยว short หนักๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็ต่างชาติก็ซื้อกองทุนขายเยอะกว่าต่างชาติด้วยซ้ำตลาดก็ไม่ลงนะครับตอนนี้เรียกว่าต่างชาติเนี่ยคุมตลาดโดยสมบูรณ์แบบแต่ที่ผมเตือนเอาไว้เมื่อประมาณสักสามสัปดาห์ที่แล้วว่าต่างชาติกลับเข้ามา lead ตลาดรอบนี้นะตั้งแต่คอลัมน์นั้นมานะครับคุณจะพบเลยว่ากองทุนนั้นสู้ต่างชาติไม่ได้อีกแล้วนะครับนะต่างชาตินี่ถือว่ารอบนี้แข็งแรงแข็งขันนะครับแล้วก็ออกอาการไบโพล่าพอสมควรเพราะว่าเดี๋ยว long หนักเดี๋ยว short หนักสลับกันอย่างนี้วันนี้ก็วันก่อนก็ short หนักวันนี้ก็ long หนักระดับหลักหมื่นเว้ยแล้วก็จริงๆไม่รู้จะ long ทำไมด้วยซ้ำเพราะตัวเองอ่ะสถานะสถานการณ์ภาพรวมตัวเองคือ short มาด้วยซ้ำนะครับก็ไม่รู้อีท่าอะไรก็กลับขึ้นมา long หนักนะครับนะตอนนี้ก็ ตัว Open Interest สูงขึ้นแสดงว่าการเปิด position ต่างๆนะเป็นในเป็นในมุมมองของการเปิดนะครับนะเป็นการ matching สัญญาณในฝั่งเปิดนะครับนะก็เป็นอะไรที่เรียกว่า น่าห่วงว่าตลาดเนี่ยจะผันผวนอย่างเงี้ยไปสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าเนี่ยตอนนี้เขา long ขึ้นมาใกล้ต้นทุนต้นทุนเฉลี่ยของเขาแล้วเดี๋ยวคิดว่าเขาก็คงจะต้องอย่างมากก็ได้ขึ้นอีกวันเดียวก็ต้องทุบแล้วนะครับนะเพราะว่ามันขึ้นมาที่ต้นทุนของเขาแล้วนะครับนะงั้นก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนะต้นทุนของทางกองทุนก็เป็นสีฟ้านะครับฝั่งซื้อนะต่างชาติสีแดงฝั่งขายเนาะตอนนี้ราคาตรงกลางก็ทั้งสองผู้เล่นนี่ก็ถือว่ามีความสุข happy ดีอยู่ครับนะแต่แต่จะเริ่มไม่ดีก็ต่อเมื่อ ราคากลับมาลงต่ำกว่าตรงนี้ครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ นะครับนะเป็นต้นทุนของกองทุนฝั่งซื้อถ้าหลุดปุ๊บก็กองทุนจะขาดทุนโดยสมบูรณ์แบบทั้ง future แล้วก็ทั้งหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็เรียกว่ากองทุนเรารอบเนี้ยนะครับก็เสียไป เสียเชิงมวยพอสมควรนะครับนะจากสมัยก่อนที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับทำอะไรต่างชาตินี่หมอบตลอดตอนนี้พอต่างชาติอยู่ก็ฟึดฟัดฟึดฟัดขึ้นมาไม่รู้อีท่าอะไรนะครับแล้วเหมือนจะสวมวิญญาณกองทุนด้วยซ้ำเพราะสไตล์การเล่นต่างชาติตอนนี้ผมบอกเลยคือกองทุนสมัยก่อนเลยนะครับนะก็ตอนนี้ก็เหมือนสลับร่างเลยนะครับนะก็ ก็ไม่รู้อีท่าอะไรแต่เราก็ต้องอิงไว้ก่อนแหละนะต่างชาติก็คือต่างชาตินะครับนะก็ต้องถือว่า ตลาดผันผวนในรอบนี้มาจากต่างชาตินะครับนะก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับนะ ไปดูตัวที่เป็น set index นะครับนะใน สี่ time frame กันบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าใน time frame week นะครับนะก็อยู่ในกรอบที่เราประเมินเอาไว้ตรงนี้นะครับนะก็ยังไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวเอาไว้สักพักหนึ่งไปไกลๆเดี๋ยวเราเข้าประเมินกรอบด้านปิดแล้วกันว่ามันจะปิดตรงไหนนะครับนะนี่ก็คือ week เนาะส่วนนี้ก็คือ day อ่า day ที่เราจะบอกเดี๋ยวใช้ Raff Regression ในการประเมินและการสังเกตดูว่า day เนี่ยไอ้เส้นสีม่วงตรงนี้ครับนะมันมาตัดบ่อยเหลือเกินเดี๋ยวตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นตัดลงจนแบบในระดับต้านที่มีนัยยะของในเชิงของฟิโบนัชชีเนี่ยแทบจะเรียกว่าเสียแมวไปเหมือนกันนะครับนะก็ อาการก็ดูแล้วมันก็เดี๋ยวตัดขึ้นตัดลงบ่อยเกินนะครับนะก็มีวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เราเห็นได้ว่าเฮ้ยตรงมัน sideway ตรงไหนกันแน่เราอาจจะใช้ตัวที่ชื่อว่า Raff Regression ในการประเมินนะครับก็ตรงนี้นะเลือกเครื่องมือตรงนี้นะทุกคนนะแล้วก็เลือก Raff Regression นะครับแล้วก็ปักหมุดเข้าไปแถวตำแหน่งแรกที่เราเริ่มเห็นว่ามันเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของ sideway นะครับนะก็ปักหมุดเข้าไปแล้วก็ตีไปทางฝั่งขวามือนะครับกด stop นะครับมันก็จะวางไว้ให้ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวผมตีแล้วกัน มันจะ sideway ในกรอบประมาณนี้นะครับนะหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งหกเอ่อหนึ่งหกสี่ห้าแถวนี้นะครับนะก็ sideway up ไปประมาณนี้นะครับนะถ้าเบรกเส้นตรงกลางซึ่งถ้าวันเอ่อวันพุธเนี่ย set index ปิดบวกอีกก็จะเบรกเส้นกลางอีกเว้ยก็จะขึ้นชนเส้นบนอีกนะประมาณนี้นะครับนะก็จะเป็นตามแนวรูปนี้ไปนะครับรูปนี้ก็สามารถ project ไปด้านหน้าได้ก็ double click ไปอย่างนี้นะครับมันก็จะ double click ไป ประมาณนี้ อ่านะก็จะไป project ไปด้านหน้าได้เนาะก็ระวางรูปนี้เอาไว้ก็ได้นะครับหรือจะเอาออกไปก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อจะได้ดูว่ามันมันเบรกไม่เบรกอะไรยังไงนะครับนะ อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะสำหรับตัวที่เป็น Raff Regression ก็ใช้ไม่ยากนะครับข้อข้อมูลของ Raff Regression ก็หมายความว่ามันจะหาครับมันจะหาตัวที่เป็นจุดที่จุดเชื่อมนะครับนะที่มีความสัมพันธ์กันว่า ตำแหน่งไหนที่มันมีการตัดกันของราคานะครับนะมากที่สุดมันก็จะพลอตออกมาเป็นกราฟให้นะครับบางที Data มันเป็นยังไงไม่รู้อะคุณเห็น Data อาจจะวุ่นวายวุ่นวายแต่ตัว Raff Regression จะมองว่าเฮ้ยมันมองว่าทุกอย่างเป็นเป็นข้อมูล Data ตรงนี้อันนี้ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้มันก็จับเชื่อมกันลากเส้นผ่านตรงไหนที่มันสามารถทำให้ทุกจุดนะครับนะใกล้เคียงกันมากที่สุดในจุดตัดตรงนั้นนะครับมันก็จะสามารถมองว่าเป็นกรอบนี้ได้เงี้ยมันก็มองว่าเฮ้ยตอนเนี้ย คุณอะ Data คุณจะเรียงไงไม่รู้แหละแต่ฉันมองว่าเทรนด์ของ Data ของคุณอะมันมีความชันอยู่เท่านี้ฉันก็จะลากกรอบความชันได้กับคุณเท่านี้เออ พูดอย่างนี้ก็น่าจะตีน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับโดยไม่ต้องไปดูสูตรมันนะครับนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนี่คือตัว Raff Regression เนาะ อ่ะโอเคก็พอจะเห็นความผันผวนใน time frame day แล้วเนาะก็ว่ามันเป็น sideway up แบบนี้นะครับนั้นใน time frame day ผันผวนก็หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็พอจะเห็นรูปทรงแล้วว่าเบรกขึ้นเบรกลงกันอย่างสบายใจเหมือนกันนะครับอย่างกรอบเนี้ยเส้นฟ้าเนี่ยนะครับนะที่เป็นเส้นกรอบ channel ในแนวเฉียงเนี่ยครับนะมันก็จะบอกว่าเฮ้ย คุณเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็น low ที่ชนขึ้นมาแล้วเป็น high ชนขึ้นมามันไม่มันไม่ควรจะผ่านได้ง่ายใช่ไหมแล้วไอ้นี่ก็เหมือนกันไม่ควรจะหลุดมาง่ายก็หลุดง่ายขึ้นง่ายหลุดง่ายขึ้นง่ายนะครับสุดท้ายกลับมาอีกแล้วนะครับตรงนี้จริงๆอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่ามันหลุดง่ายไปไปจนกระทั่งที่เรียกว่าเฮ้ยมันแบบ แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับนะก็เอาออกไปก็ยังได้เลยนะตรงนี้นะครับนะ ออกไปไว้ข้างล่างแต่ก็ยังดีกว่าใช่ไหมสักครู่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับนะ อ่าไม่ใช่เนาะ ตรงนี้มันจะกว้างกว่าครับ อืมตรงนี้ครับทุกคน อ่ะ ถ้าเราแบ่งออกเป็นแค่สองช่วงด้านบนด้านล่างนะก็ประมาณอย่างนี้นะครับนะก็ตีอย่างนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ <coughs> อ่ะ ถ้าเราดูในมุมเฉียงก็ประมาณเส้นฟ้านี่แหละนะแต่ถ้าเกิดดูในมุมกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะก็จะเห็นว่าตอนเนี้ยขึ้นมาในโซนแนวต้านอีกแล้วนะครับโซนแนวต้านที่ไหร่ล่ะหนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสี่ศูนย์นี่คือโซนแนวต้านเนาะถ้าลงมาเล่นต่ำกว่าหนึ่งหกสามศูนย์ก็ ถือเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักนะครับนะก็โอเคละคนมองลงก็ลุ้นให้มันหลุดหนึ่งหกสามศูนย์แล้วการส่วนคนมองขึ้นก็ พยายามทะลุหนึ่งหกสี่ศูนย์ขึ้นไปด้านบนเนาะอันนี้ก็เซตในรูป หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับเราเอาแนวรับแนวต้านที่เกิดขึ้นในสี่ time frame มาเขียนให้อยู่ในรูปแบบสองมิติกันก็ได้ราคานี้เนาะหนึ่งหกสามศูนย์นะครับหนึ่งหกสามสองราคาณปัจจุบันนะครับแล้วก็แนวต้านที่นี่ครับหนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสี่ศูนย์แล้วก็แนวรับอยู่ที่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งพันหกร้อยกลมๆนะตรงนี้นะครับก็อันนี้เป็นแนวที่ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันนะแนวนี้นะ อ่ะไปดูหุ้นฮอตและหุ้นที่มีการเคลื่อนไหวผิดปกติกันบ้างครับประจำวันที่ยี่สิบหกมีนาคมครับจัดอันดับโดยสำนักข่าว efinancethai นะครับหุ้นฮอตได้แก่ TACC ครับ volume ทะลักครับจับตาเงินสดล้นมือครับลุ้นดีล เอ็ม แอนด์ เอ ครับผมแล้วก็ FN ครับเก็งงบปีนี้ฟื้นตัวครับแต่ระวัง พี อี พุ่งแตะหกสิบแปดเท่าแล้วนะครับนะตัวที่เป็น BTS Warrant สี่นะครับ volume เข้าครับหกเท่าเวลาดูดูงี้ครับ volume เทรดในวัน อังคารวันเดียวอยู่ที่สามร้อยยี่สิบห้าล้านหุ้นขณะที่ห้าวันที่ผ่านมาเทรดกันอยู่เพียงแค่ห้าสิบสี่ล้านหุ้นครับพูดได้ง่ายคือ volume เทรดวันอังคารวันเดียวคิดเป็นหกเท่าของ volume เฉลี่ยในรอบห้าวันที่ผ่านมาบวกไปทั้งสิ้น ยี่สิบแปดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ PLANB ครับ volume ออกครับ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับลบโทษทีครับ สองจุดหกเก้า เท่าครับลบไป สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ALLA นะครับ volume ออกครับ สอง สองจุดหกหนึ่ง เท่าลบไป หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ SEAFCO ครับ volume เข้าครับ สองจุดสามเก้า เท่าครับบวกไป หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ TACC ซ้ำตัวนี้นะครับ volume เข้า สองจุดสองห้า บวกไป สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ จริงก็ volume ทะลักก็ไม่ทะลักเท่าไหร่นะครับเข้าแค่สองเท่าเองนะ อ่ะไปดูหุ้นที่มีการ request นะครับเล่มที่เจ็ดสิบนะครับผ่าน Fanpage เล่นพื้นฐานอ่านเทคนิคนะครับแล้วก็ผ่านออฟเอ่อ YouTube เล่นพื้นฐานอ่านเทคนิคนะครับวันนี้ผมแจกเล่มที่ชื่อว่า Trading in the Zone นะครับเป็นหนังสือแนวจิตวิทยาที่ เปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนผมไปได้เหมือนกันนะครับนะจริงๆแล้วทุกคนจะมี ทุกคนจะมีอะไรสักอย่างที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับนะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นเปลี่ยนในทางที่แย่ลงอะไรก็ตามนะครับนะจุดเปลี่ยนของคุณมันขึ้นอยู่กับอะไรที่มันมาจุดกระทบตัวคุณนะเช่นกว่าจะเคยเจอเหตุการณ์บางอย่างแล้วคุณผ่านมาได้แล้วคุณก็คุณก็เก่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมเองก็มีหลายอย่างที่เจอเหตุการณ์ที่ที่ที่มันย่ำแย่นะครับแล้วก็ผ่านมันมาได้นะครับแต่ว่า ถ้าไม่ถ้าไม่อิงกับเหตุการณ์นะครับอิงกับการที่เราได้สัมผัสอะไรนะอย่างก็มีหนังสือเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งนะผมบอกก็คือ Trading in the Zone เป็นหนังสือที่เปลี่ยนผมไปอีกเลเวลหนึ่งได้เหมือนกันนะครับผมชอบเล่มนี้ค่อนข้างมากเป็นหนังสือแนวจิตวิทยาที่ค่อนข้างจะดีมากๆอีกเล่มหนึ่งนะครับนะก็เรียกได้ว่า คุณอ่านเล่มนี้คุณจะเข้าใจว่าเฮ้ย ความเป็นเทรดเดอร์คุณต้องเจอในเรื่องอะไรบ้างนะครับในแนวจิตวิทยาผมว่าผมว่าคนที่เป็นนักลงทุนทุกคนอะไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์หรือเป็นนักลงทุนกลุ่มไหนก็ตามนะครับนะการได้เข้าใจเรื่องนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับนะมันทำให้คุณเข้าใจถึงสภาวะอารมณ์ของคุณแล้วทำให้คุณเข้าใจว่าเฮ้ย จริงๆแล้วคุณจะคุณควรจะ handle กับมันยังไงนะครับผมว่าหนังสือนี้เป็นหนังสือที่เปลี่ยนผมไปเหมือนกันเล่มหนึ่งนะก็ยังไม่ได้มาแนะนำสุดท้ายก็เล่มนี้ค่อนข้างจะเก่านะนะครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามจะหาไม่รู้จะหาซื้อได้หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะน่าจะมีแล้วนะนะครับนะก็ Trading in the Zone นะครับก็สำหรับคนที่สอบถามเล่มที่เจ็ดสิบนี้มาแล้ว random เจอคุณคุณได้เล่มนี้แล้วคุณได้ตัวหนังอีกสอง สองที่นั่งด้วยจากจากคนที่ cancel ตัวหนังรอบที่แล้วนะครับเขายกให้กับคุณนะครับนะก็ใครที่สอบถามในเล่มนี้มานะครับก็ได้เลยส่วนคนที่ คิดว่าเล่มนี้น่าจะมีคนพลาดนะครับคือคนไม่เข้ามาเคลมนะครับคุณก็สอบถามด้านล่างมาเลยนะครับคุณก็ได้หนังสือถ้าเกิดรอบนี้มีคน cancel นะครับรอบหน้าก็จะเป็นหนังสือสองเล่มพร้อมกับตัวหนังเช่นเดียวกันนะครับนะก็ไม่ยากเลยนะครับข้างล่างมีคอมเมนต์อยู่นะครับคุณเข้าไปคอมเมนต์ถามหุ้นหนึ่งตัวแล้วก็มันจะมีคอมเมนต์ผมอยู่นะคุณก็เข้าไปสอบอไป submit ลิงก์ในคอมเมนต์ผมด้วยนะครับก็ถือว่าร่วมสนุกเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านกติกาชัดเจนเนาะโอเคครับไป random จับรางวัลกันเลยดีกว่านะครับเราก่อนอื่นจะไป random ต้องเอาห้าคน candidate เข้ามาก่อนครับว่ามีใครเข้ามาบ้างนะครับคนที่หนึ่งครับฟังก์ชัน เอฟ เก้า ครับ EGGO ครับโพสจาก YouTube นะครับห้าเก้าสี่หกครับผม คนที่สองครับนะ SCC ครับปูนใหญ่นะ YouTube เหมือนกันครับห้าสี่ห้าเก้าครับ คนที่สามครับศรีสวัสดิ์ครับผม YouTube ครับสี่ห้าเก้าห้าครับผม คนที่สี่ครับนะ KCE ครับนะอิเล็กทรอนิกส์ครับ YouTube ครับสองแปดสี่หกครับ และคนสุดท้ายที่เราจะเข้าไปร่วมสนุกกันครับได้แก่ ASAP ครับนะ YouTube ครับสามสามแปดเก้านะครับ ASAP นะครับนะเอาละเดี๋ยวผม random ครับคนที่สองจะเป็นคนได้รางวัลนี้ไปนะฟังก์ชัน เอฟ เก้า ครับคนที่หนึ่งไม่ได้นะ คนที่สองครับ SCC เป็นผู้ได้รางวัลไปครับขอแสดงความยินดีกับคนที่สอบถาม SCC มาด้วยนะครับนะหน้าที่ของคุณก็คือคุณทักผมมานะครับนะแนะนำให้ทักทาง inbox ของ Facebook นะครับนะถ้าไม่ถ้าไม่มีก็ทักใน Fanpage ของเอ้ยทักใน Official Line at systemtrade ก็ได้นะครับแต่ recommend เลยคือ inbox Facebook เพราะว่า inbox Fanpage อะเพราะว่าคนไม่ค่อยได้ทักมาทางนั้นนะครับผมจะมันจะไม่มันจะไม่หล่นครับนะก็ผมขอให้คุณ capture มาแล้วกันว่าคุณได้สอบถามหุ้นตัวนี้จริงๆนะครับขอชื่อนามสกุลที่อยู่นะครับแล้วก็เบอร์โทรของคุณด้วยนะครับนะก็ถ้าผมเช็คแล้วคุณไม่ผิดกติกานะครับคุณไม่ได้ถามซ้ำหลายๆครั้งนะครับคุณก็จะได้รับรางวัลนี้ไปส่งถึงบ้านเลยนะครับนะก็ขอยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับกับคนที่ถาม SCC เข้ามาครับ เอาละครับไปวางกลยุทธ์หุ้นกันได้เลยครับนะในการวางกลยุทธ์นะครับติดตามคอลัมน์นี้กันมานานนะครับร่วมๆจะสองปีแล้วนะผมใช้หน้าจอนี้ในการวางกลยุทธ์ครับหน้าจอนี้จะประกอบไปด้วย price ครับ volume ครับผมจะไม่ใส่ indicator ใดๆทั้งสิ้นเข้ามาในหน้าจอนี้นะครับเพราะว่า indicator นั้นสามารถชี้นำทิศทางได้ครับแล้วการชี้นำทิศทางนั้นก็มีทั้งถูกแล้วก็มีทั้งผิดครับนักลงทุนที่เป็นสาย indicator ต้องเข้าใจและยอมรับในเงื่อนไขนั้นๆนะแต่ด้วยความที่เจตนารมณ์ของคอลัมน์นี้ไม่ต้องการชี้นำทิศทางดังนั้นแล้วเนี่ยนักลงทุนจะเห็นเป็นแค่ price ครับ volume ครับแนวรับอยู่ตรงไหนแนวต้านอยู่ตรงไหนจุด exit คิดยังไงครับแล้วก็ target price ครับวัดยังไงราคาปัจจุบันนี้มันน่าเล่นหรือมันไม่น่าเล่นครับและเมื่อนักลงทุนนะครับตัดสินใจที่จะเข้าไปลงทุนมันแล้วนักลงทุนต้องยอมรับถึงผลการกระทำนั้นด้วยตนเองทั้งสิ้นครับเมื่อเข้าใจและยอมรับถึงเจตนารมณ์ของคอลัมน์นี้แล้วเราไปดูหุ้นตัวแรกกันได้เลยครับ TAC Consumer ครับ Tag นะครับนะก็ ถือว่าเป็นหุ้นที่เข้ามาในโซนแนวรับตัวฟิโบนัชชีที่ผมได้วงเอาไว้แหละนะก็ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็เข้ามาตรงนี้นะครับแต่ว่า โอเคละคุณจะซื้อราคานี้มันก็ตรงกลางเกินไปเนาะก็วัดเลยกลับมาที่ด้านบนน่าจะเป็นราคาที่ดีกว่าพอผ่านขึ้นมาได้ปุ๊บเส้นตรงนี้เป็นเส้นแนวรับแล้วก็ดีดขึ้นทันทีที่ด้านบนนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างอิงตามเทคนิคพอสมควรนะครับนะก็ แนวรับต้านนะครับนะงั้นคุณก็สามารถที่จะ project เนี่ยอย่างเงี้ยครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นแนวต้านที่แข็งแรงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ อิงเทคนิคอะนะครับนะ ตรงนี้เนาะ อ่ะโอเคเห็นไหม สามบาทสามสิบแปดตังค์ตรงนี้นะครับนะก็เอ่อตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเคลื่อนไหวในกรอบนี้แล้วกันนะครับนะถ้าเราตีตีประเมินง่ายๆนะครับนะก็ต้องบอกว่าเฮ้ยกรอบแนวต้านก็อยู่นี้แหละนะครับงั้นเอ่อ TACC จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามคุณต้องผ่านสามบาทสามสิบแปดขึ้นไปให้ได้เพื่อจะยกกรอบตัวเองไปเล่นกรอบด้านบนนะตรงนี้นะครับสามบาทสามสิบแปดตังค์นะก็ถือว่าถืออยู่ในโซนแนวต้านแหละต้องผ่านขึ้นด้านบนให้ได้สถานเดียวครับสำหรับ TACC ครับ FN ครับ เป็นไงกันบ้างครับ FN Factory นะครับ Outlet นะครับนะก็เอ่อ volume ค่อนข้างหนานะ volume ค่อนข้างหนานะครับช่วงหลังนี้หนาไม่หนาธรรมดาต้องบอกว่าหนามากๆด้วยแหละนะครับนะเป็น volume ที่หนามากๆนะครับนะน่าจะเรียกว่า bottom พอสมควรเพราะว่าไหลลงมาด้านล่างแล้วก็ volume มันข้างแน่นนะครับเรียกว่าแน่น แน่นแบบแน่นจริงๆอ่ะคุณไม่ได้เห็น volume นี้มานานมากๆร่วมปีแล้วนะครับนะงั้นตอนนี้ผมบอกได้เลยว่ากรอบของเขาเนี่ยคือตรงนี้แหละนะครับหลังจากที่กลับขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับคือเรียกว่าสัญญาณ reversal กลับขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเราใช้ low เดิมเป็นเกณฑ์ exit ถ้า reversal สำเร็จจริงต้องไม่ทำต้องไม่ทำ low ต่ำกว่าเดิมงั้นความเสี่ยงของมันก็คือ low ตรงนี้นะครับงั้นถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่องฟิโบนัชชีแล้วคุณมี template นี้อยู่ที่ผมแจกกันหมดแล้วนะครับนะก็ถือว่าคุณก็อาจจะเห็นรูปนี้ตั้งแต่วันแรกๆถ้าเกิดคุณได้ตามหุ้นตัวนี้อยู่หรือว่าคุณได้เห็นว่าหุ้นตัวนี้มี volume เข้านะครับนะก็คุณพอจะเห็นภาพแล้วว่ากลยุทธ์เป็นยังไงตอนนี้ก็ผ่านเลเวลนี้ขึ้นมาได้แล้วนะครับนะเห็นไหมขึ้นชนแนวต้านด้านบนแล้วย่อแล้วขึ้นมาใหม่นะครับแท่งนี้ก็กลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งงั้นตอนนี้ต่อไปเลยครับบาทเจ็ดสิบเก้าตังค์นะครับนะเป็นแนวรับที่สำคัญของ FN Factory งั้นอย่ากลับมาต่ำกว่าบาทเจ็ดสิบเก้าตังค์นะครับนะ volume ก็ถือว่า น่าสนใจนะ BTS ขออนุญาตดูตัวแม่นะครับ อ่ะโอเคก็อย่างที่เราคุยกันไว้เทปที่แล้วนะครับว่า BTS เองก็มีความพยายามแหละจะประคองตัวเองให้สูงกว่าสิบบาทแปดสิบตังค์ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆตอนนี้ก็กลับขึ้นมาปิดที่สิบเอ็ดบาทนะครับแนวต้านถัดไปที่บริเวณสิบสองบาทสิบตังค์ถึงสิบสองบาทยี่สิบตังค์สำหรับ BTS เนาะ PLANB สั้นๆ BTS อยากกลับมาปิดต่ำกว่าแปดบาทสิบเอ้ยสิบ สิบบาทแปดสิบตังค์นะPLANB เองก็หกบาทห้าสิบห้านะครับนะก็ถือว่าคว้าน้ำเหลวในการขึ้นทะลุสูงกว่าหกบาทห้าสิบห้านะครับนะตอนนี้ก็ แนวรับด้านล่างก็เป็นโซนนี้แหละทุกคนหกบาทกลมๆถึงห้าบาทแปดสิบห้าตังค์นะครับคือแนวรับกลมๆของ PLANB นะครับนะถ้าถ้าเกิดสูงกว่าหกบาทห้าสิบห้าได้สัญญาณเชิงบวกถึงจะมานะโอเคนะ ALLA นะครับนะ ไม่ค่อยได้ดูหุ้นตัวนี้เท่าไหร่นะครับนะ ALLA นะครับตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนตัวกลยุทธ์แล้วแหละนะครับเพราะว่าภาพเดิมมันวางเอาไว้ค่อนข้างนานแล้วแล้วก็ไม่ได้ ดูหุ้นตัวนี้มานานมากๆนะครับนะมันโอ้โหราคาไหลลงมาตลอดเลยนะ แทบจะไม่มีมุมให้เราตีเออจริงก็มีเนาะ มีอยู่ สองสาม มุมนะครับที่น่าสนใจโอเคมุมแรกใช่เลยตรงนี้นะสังเกต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลงมากระทบนะครับรับอยู่นะครับนะหลุดพรวดนะครับแนวรับเดิมกลายเป็นแนวต้านนะครับนะแล้วก็มา sideway แถว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างจะนานในกรอบนี้นะครับหลุดขึ้นมานะครับนะหลุดลงมาแล้วนะครับแล้วก็ ตรงนี้น่าจะสักสองสามแปดนะครับนะ เนี่ยตรงนี้เอาไม่ถึงด้วยนะครับนะก็ ไม่เป็นไรนะครับสุดท้ายมันกลับขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับนะเช่นอย่างนี้ครับลงมาด้านล่างฟึบนะครับนะด้านบนขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บก็แสดงว่าสัญญาณกลับตัวหรือสัญญาณ reversal เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับเมื่อมาถึงแล้วคุณก็ใช้ low เดิมเป็นเกณฑ์ exit นะนี่คือความเสี่ยงนะลึกไม่ลึกก็ถ้ามันความเสี่ยงมันลึกคุณก็เล่นให้น้อยลงแค่นั้นเองนะครับอย่าไปสนใจว่าลึกไม่ลึกสำคัญนะว่าคุณต้องรู้ว่าตรงไหนเป็นจุดที่มีนัยยะที่มันต้องห้ามกลับมาปิดต่ำกว่าแล้วคุณก็ไปคำนวณ position size เอาเองในการเล่นนะว่าจะเล่นได้ไม่เกินเท่าไหร่เพื่อไม่ให้พอร์ตเราเสียหายถ้าเราประเมินผิดขึ้นมานะครับนะก็ตอนนี้มันกลับขึ้นมาด้านบนแล้วแหละนะครับนะก็ด้านล่างก็เป็น low ในการ exit นะครับตอนนี้ก็เด้งขึ้นด้านบนไปเรื่อยๆนะครับหลักๆง่ายๆก็บาทสี่สิบแปดตังค์ตรงนี้อย่ากลับมาปิดต่ำกว่าราคานี้แล้วกันเนาะสำหรับ ALLA นะครับนะ SEAFCO ครับ SEAFCO เองก็โอเคครับแนวรับค่อนข้างจะ มีเสถียรภาพในการรับตรงนี้นะเจ็ดบาทเจ็ดสิบตังค์ครับตรงนี้นะครับก็ความเสี่ยงของเขาอยู่ที่เจ็ดบาทเจ็ดสิบถึงเจ็ดบาทแปดสิบนะครับนะก็อย่ากลับมาปิดต่ำกว่าตรงนี้แล้วกันสำหรับ SEAFCO นะครับคลองแนวคลองโลนี้เอาไว้มาค่อนข้างจะนานมากๆครับนะ TACC พูดไปแล้วเนาะ ตัวต่อไปครับ EGGO นะครับ EGGO ก็ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เราตามกันมาตั้งแต่ยังอยู่ใต้ราคาตรงนี้อยู่เลยจำได้ใช่ไหมครับตั้งแต่ต่ำกว่าสองร้อยสี่สิบบาทอยู่เลยนะตอนนี้ก็ไล่มาที่สองร้อยเก้าสิบบาทแล้วนะครับก็โซนแนวต้านถัดไปที่บริเวณสามร้อยสองนะครับแนวรับที่ไม่ควรจะหลุดลงมาก็สองร้อยหกสิบห้านั่นเองนะก็อย่างนี้แหละเรียกว่าเรียกว่าหุ้นที่ ไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตรงเทคนิคด้วยสังเกตไหมครับนะแนวเนี้ยแนวต้านแนวต้านชนไม่ผ่านไม่ผ่านเอาผ่านปุ๊บพรวดเลยนะครับยกโลสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยสำหรับ EGGO นะครับนะ SCC ครับปูนใหญ่เป็นไงบ้างนะ อ่าตัวนี้ก็ไปเรื่อยเหมือนกันนะครับนะหลังจากเบรกโซนตัวนี้ขึ้นมานะครับสังเกตดูว่าเส้นเหลืองกับเส้นแดงตัวนี้เป็นโซนแนวรับของเขานะครับซึ่งอยู่ที่บริเวณสี่ร้อยห้าสิบแปดบาทถึงสี่ร้อยหกสิบสี่บาทนะครับตอนนี้ก็เป็นแนวรับที่ห้ามหลุดแล้วก็ค่อยๆย่ำขึ้นเรื่อยๆแนวต้านถัดไปที่บริเวณห้าร้อยบาทกลมๆครับสำหรับ SCC นะครับหรือปูนใหญ่นะครับนะ SAWAD ครับศรีสวัสดิ์นะครับ ศรีสวัสดิ์นะครับนะก็ขึ้นมาในโซนแนวต้านด้านบนตรงนี้นะครับนะซึ่งเป็นกรอบคู่ พาราเรลนะครับนะด้านบนนี้ก็งั้นก็แนวต้านที่บริเวณห้าสิบบาทโทษทีครับโซนแนวต้านนะอยู่ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า นะครับตอนนี้ก็อยู่ในกรอบนี้แหละนะจะเบรกลงด้านไหนหรือเบรกขึ้นด้านไหนก็ไปติดตามเอาตอนนี้ก็คือห้าสิบบาทกับห้าสิบห้าบาทเป็นโซนราคาของ SAWAD ครับนะ KCE ครับก็ราคาเนี้ยครับ ยี่สิบสี่บาทสามสิบ ตังค์เรียกว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าหลุดเมื่อไหร่นะเรียกว่าน่าห่วงมากๆเลยนะครับนะเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในกรอบตรงนี้แล้วนะครับนะอ่ะ นี่เนาะ ตรงนี้นะอ่ะโอเคนะครับนะกรอบของเขาในรอบนี้นะ อ่ะ โอเคครับก็ อย่าหลุดแล้วกันสำหรับยี่สิบสี่บาทสามสิบตรงนี้เรียกแต่ถ้าใครจะเล่น KCE ก็คือราคานี้คือราคาที่เรียกว่า เป็น bottom ในช่องนี้ถ้าหลุดขึ้นมาก็เปลี่ยนจาก long เป็น short หรือเล่นฝั่ง put ได้เลยนะครับนะสำหรับ KCE นะครับก็ยี่สิบสี่บาทสามสิบนะเป็นอะไรที่เรียกว่า น่าจับตามองพอสมควรนะครับนะก็ค้างอยู่ตรงนี้มาร่วมสัปดาห์แล้วแหละนะสำหรับ KCE นะ ASAP ครับ Synergetic Auto นะครับนะก็อยู่ในโซนแนวรับครับสามบาทสามสิบถึงสามบาทกลมๆก็ได้นะตรงนี้นะครับนะสามบาทสามสิบถึงสามบาทกลมๆนะครับคือโซนแนวรับของเขาซึ่งเขาพยายามย่ำในกรอบนี้มานานมากๆแล้วนะครับนะก็เรียกว่า risk reward ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนักถ้ารับอยู่นะถ้ารับไม่อยู่ก็ก็ต้อง stop ไปแถวนี้แหละสามบาทกลมๆนะครับสำหรับ Synergetic Auto ครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปตัวที่เป็นเอ่อ setindex กับ set หนึ่งนะครับก่อนที่เราจบวันนี้ไปนะครับ setindex นะครับนะในรอบที่เราคุยกันไว้นะครับนะก็ตอนนี้ระมัดระวังสักนิดนึงนะครับส่วนตัวก็ยังมีมุมมองว่าตลาดยังคงผันผวนนะครับนะแล้วก็เรียกได้ว่าแรงก็ค่อนข้างลดลงเรื่อยๆนะครับ volume trade เนี่ยต่ำลงนะครับต่ำเตี้ยเรี่ยดินมาเรื่อยๆนะครับแล้วผมดูว่า Week Index ในต่างประเทศนะครับใน Time Frame Week นะซึ่งถ้าวันศุกร์เนี่ยวันศุกร์เนี่ยครับนะยืนยันนะครับยืนยันจริงตามตามเทปเมื่อวานนะครับนะเพราะว่าไอตัว Week มันเป็น Time Frame Week เนาะคือถ้าวันศุกร์เนี่ยมันยังขึ้นต่อแล้วปิดปิดสูงกว่าไอ้สามเส้นที่ผมบอกนะรับรองว่าหลังจากหลังจากนี้ไป สภาพการตลาดทั่วโลกค่อนข้างจะน่าห่วงนะครับนะก็ตอนนี้เรียกว่า เก็บไม้เก็บมือไว้ก่อนแล้วกันนะครับเกณฑ์ซื้อก็ยังไม่ได้ปรากฏว่าจะให้ซื้อเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไป รอดูจังหวะที่มันชัดๆนะครับแล้วกันว่าเราจะ action กับมันยังไงนะครับตอนนี้ก็มือว่างรอไปก่อนครับให้ใครเทรดก็เทรดไปนะครับแต่ future ก็เทรดได้นะครับ ที เอฟ เอ็กซ์ มันเทรดได้เรื่อยอยู่แล้วนะครับนะไม่จำเป็นต้องมือมือว่างนะครับนะโอเคครับพบกันใหม่ในเทปวันถัดไปครับสวัสดีครับ